นี่ครับ กราบสวัสดีครับวันนี้พวกผมไม่เกมใส่เช่นเคยนะครับวันนี้เนี่ยเราอยู่กับคอนเทนต์เรียกได้ว่าเป็นการ test เกม Snapdragon Series กับเกม Delta Force Mobile นะครับซึ่งเป็นเกมใหม่ล่าสุดจากทางฝั่ง Garena นะครับที่เพิ่งเปิดตัวไปแล้วก็ได้รับกระแสนิยมแบบเยอะมากๆนะครับจนทำให้ตอนนี้เนี่ยขึ้นเป็นอันดับหนึ่งในเกมสูงสุดนะครับในตัว Play Store เลยนะครับซึ่งแน่นอนแล้วว่าหลายคนอยากรู้ว่าพี่ครับเกมมันเพิ่งเปิดมาใหม่อย่างนี้เนี่ยมันจะมีการ Optimize ที่นิ่งมาเลย หรือว่าต้องรอการ Optimize ไปก่อนนะครับหรือว่ารุ่นไหนบ้างที่สามารถเล่นได้นะครับวันนี้ก็เลยทำให้คุณผู้ชมได้ดูก่อนว่าถ้าสมมุติเราเอา Snapdragon ตั้งแต่ซีรีส์6ไปจนถึงซีรีส์8นะครับมีรุ่นไหนเล่นเป็นยังไงบ้าง ปรับกราฟิกเป็นยังไงบ้างนะครับมีตั้งแต่ Snapdragon 6 Gen 3 นะครับ Snapdragon 6 Gen 4 Snapdragon 7 Gen 3 นะครับ Snapdragon 8 Gen 3 แล้วก็ Snapdragon 8 Elite นะครับคือเรียกได้ว่าตั้งแต่ตัวล่างสุดในปีนี้นะครับไปจนถึงตัวบนสุดในปีนี้นะครับคือพวก Snap 6 Gen 1 6 Gen 2 เนี่ยมันของปีที่แล้ว เราก็เลยเอาตัวที่เราสามารถหาได้ในออฟฟิศแล้วกันนะครับมาทำให้คุณผู้ชมได้ดูกันว่าในการเล่นเกมจริงๆมันเป็นไงบ้าง เดี๋ยวเราเริ่มเลยดีกว่านะครับรุ่นที่1นะครับอันนี้คือ Samsung Galaxy A36 นะครับใช้ชิปเป็น Snapdragon 6 Gen 3 นะครับผมเดี๋ยวขึ้นไว้มุม top ตรงนี้นะเดี๋ยวผมชี้ไว้ให้เนี่ยมุม top ประมาณตรงนี้นะครับผมแต่ก่อนอื่นนะครับต้องขออนุญาตเปิดกราฟิกและเสียงให้คุณผู้ชมได้ดูก่อนนะครับว่ากราฟิกสูงสุดเป็นยังไงนะครับกราฟิกที่ปรับได้สูงสุดนะครับคือถึงขั้น Ultimate เลยนะแต่ว่าตัวกราฟิกตัว frame rate เนี่ยมันจะได้แค่ปานกลางเท่านั้นนะครับผมไม่สามารถกดเป็นสูงได้ ถ้ากดเป็นสูงเนี่ยมันจะเป็น HD นะครับแล้วถ้าเรากดเป็นสูงมากนะครับกราฟิกก็จะลดเหลืองดงามนะครับถ้าเรากดเป็นสูงมากก็คือมาตรฐานมันมี2สูงมาก2อันเหรอวะ ว่าอันนี้น่าจะเป็นสูงสุดนะครับ น่าจะมี bug นิดหน่อยนะครับ ถ้าเรากดเป็นสูงสุดนะครับ ตัวกราฟิกนะครับก็จะเหลือมาตรฐาน มาตรฐานเนี่ยถ้าให้เดานะกราฟิกประมาณสมดุลในเกม PUBG Mobile นะครับผม ผมว่าโอเคแล้วรอบนี้วิ่งก่อน อุ้ยแต่ก็เล่นลื่นอยู่นะ ยิงไปก่อน นี่ครับผม วิ่งแล้วเราวิ่งแล้ว เราไม่หยุดแล้วไม่หยุดอยู่กับที่แล้ว นี่ smoke เหรอ คิดว่าจะรอดเหรอ โอ้โหมึงไม่โดนเลยเหรอไอ้บ้า โอ้โห เฮ้ยแต่ก็ลื่นอยู่นะจริงๆลื่นแบบไม่ได้60นะแต่ว่าก็ลื่นอยู่ มา ขอลองดิ ยิงไหมครับ ยิงไหมครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุมเข้มคุมเข้ม โอ้โอโอ้โอ เรียบร้อยครับล้มหมด ระยะไกลเราก็ไม่หวั่นนะครับเคาะไปเรื่อยๆนะฮะ เราเป็นตัวเคาะนะ ยิงเข้าไปก่อนนะครับ โอ้ไม่ทันได้ไงวะเหลือแค่นิดเดียวเองอะ เดี๋ยวขอลองอัดหน้าจอเลยได้ปะพออัดหน้าจอปุ๊บก็มีอาการกระตุกนิดหน่อยนะครับ เรียบร้อยครับยิงหัวเบ้งๆไปครับยิงหัวเบ้งๆไปครับ โอ้อัดหน้าจอแล้วก็ตกทันทีเลยอะ
Our forces are well prepared. Push forward.
โอ้นี่ไงเพียบเลย ยิงไหมครับ ยิงไหมครับผม นี่ครับยิงเข้าไปครับกดหมดแม็กครับผม เรียบร้อยครับเข้มๆไป
Stay frosty.
นี่ครับเคาะไปทีละเม็ดแบบเน้นๆ เน้นๆครับผม ล้มอีกครับผมเราก็ยิงไปต่อเนื่องนั่นแหละตรงนั้นอ่ะ
You're coming up to this fire now.
นี่ครับล้มหมด
Take out any forces
ล้มหมด2ตัวครับผม
Let me detect
ล้มครับผม นี่ครับยิงไปก่อน ยิงไปก่อน ยิงไปก่อน ยิงไปไม่ตาย ไปแล้วครับผม นี่ครับผม ผลปรากฏนะครับถ้าเล่นผ่านตัว Snapdragon 6 Gen 3 ในการอัดหน้าจอหรือไม่อัดหน้าจอก็ดีนะครับผลปรากฏว่ามันทำได้ดีมากด้วยกราฟิกที่มันปรับด้วยนะครับคือกราฟิกสมดุลแล้วก็ frame rate เป็นสูงสุดหรือว่า 60 เฟรมนะครับเวลาที่เล่นแบบไม่ได้อัดหน้าจอคุณผู้ชมน่าจะได้เห็นอยู่แล้วว่าในการเล่นเนี่ยทำได้ดีมากนะครับความลื่นความ smooth ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ 90 หรือว่า 120 แต่ว่าใน frame rate ที่เป็น 60 เนี่ยมันทำได้ดีมากเลยนะครับแล้วก็ถ้าเราอัดหน้าจอปุ๊บเนี่ยไม่ได้ขี้เหร่บอกเลยว่าเวลาอัดหน้าจอไปเรื่อยๆเรื่อยๆทำได้ดีเลยนะครับมันจะมีแค่บางจังหวะเท่านั้นนะครับที่เรารู้สึกว่ามันมีอาการกระตุกนะครับซึ่งแน่นอนแล้วว่ามือถือที่ใช้ 6 Gen 3 เนี่ยมันคือตัวที่แบบ late สุดในตอนนี้ก็คือหมายถึงว่าแบบถ้าเทียบ performance เทียบการนู่นนี่นั่นแล้วผมว่ามันทำได้ดีมากถึงแม้ว่า CPU ตัวนั้นจะปรับได้ต่ำสุดนะครับเดี๋ยวต้องไปรอดูตัว 6 Gen 4 ว่าเป็นยังไงบ้างมากันต่อกันที่ตัวที่ 2 ที่ผมใช้ทดสอบนะครับคือตัว Realme 14 5G นะครับตัวนี้มูลค่าอยู่ที่ 11,999 บาทใช้ CPU นะครับเป็น Snapdragon 6 Gen 4 นะครับผมก็ถ้าเป็นกราฟิกสูงสุด frame rate ก็ได้สูงเหมือนกันเลยนะครับถ้าเรากดเป็นกราฟิก HD นะครับ หุย HD ได้ 60 เฟรมเลยเหรอ นี่คือความต่างของ 6 Gen 3 กับ 6 Gen 4 นะครับ คือถ้าเราเปิด HD ใน 6 Gen 3 เนี่ย มันจะได้แค่ประมาณสูง ถ้าเกิดเปิดเป็นงดงามเนี่ย มันก็จะได้สูงมาก ถ้าเกิดเป็นมาตรฐานก็ได้สูงสูงสุดประมาณนั้น แต่ว่าอันนี้เนี่ย คือเปิดภาพ HD ได้เลยในกราฟิกที่เป็นสูงสุดได้เลยนะครับ ผมก็มา เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าในเกมนี้จะเป็นยังไงบ้าง นี่แน่ยิงทิ้งไปให้ นี่ครับยิงทิ้งไปให้ frame rate เฉลี่ยแล้วมันเกาะอยู่ที่ประมาณ 50 เนาะ เพราะว่ากราฟิกเป็นสูงมากอะเนาะโอเค เดี๋ยวเราขออนุญาตปรับตั้งค่ากราฟิกแป๊บนึงโอ้ความลื่นที่ได้เพิ่มขึ้นมหาศาลครับคุณผู้ชมครับเชื่อผมเถอะแบบนี้แหละดีกว่า ได้บวกอะครับ เอาดิ เอาดิ เรียบร้อยครับ2เรียบร้อยครับ3 4โอเคล้มหมด หน่วยสอดแนมเราอะโอเคผมว่าถึงเวลาอัดหน้าจอแล้วอัดหน้าจอปุ๊บ frame rate ค่อนข้างร่วงเลยนะครับผม โอเค ทำอะไร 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 นี่แน่ขอจ้วงหน่อยเถอะ ล้มซะ จะชุบได้อยู่แล้วเชียวนี่แน่ โอเคเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังก่อนสำหรับ Realme นะครับพอแบบเล่นแบบไม่ได้อัดหน้าจอนะบอกได้เลยว่าลื่นมากนะครับลื่นจัดประหลัดบอกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในตอนที่เล่นในการเล่นทั่วไปหรือว่าไม่ได้อัดหน้าจอนะครับลื่นมากนะครับแล้วก็เวลาที่เราเล่นไปต่อเนื่องเนี่ยทำได้ดีนะครับแต่ว่าแนะนำว่าต้องปรับกราฟิกให้มันเป็นมาตรฐานนะครับแล้วก็ frame rate เป็นสูงสุดหรือว่า60 เฟรมเพื่อที่จะให้มันเล่นได้ลื่นที่สุดนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นแล้วเรารู้สึกว่ามันกระตุกในกราฟิกสูงสุดเนี่ยเราปรับให้เป็นมาตรฐานซะแต่ว่าพออัดหน้าจอปุ๊บเนี่ยเหมือนตัว CPU แล้วก็ GPU มันรีดมากขึ้นด้วยการอัดหน้าจอของตัวเครื่องด้วยทำให้ในการเล่นจริงๆเนี่ยค่อนข้างหนักก็แนะนำว่าไม่ควรอัดหน้าจอดีกว่าถ้าซื้อ Realme ไปเล่นนะแล้วเราก็มาต่อกับรุ่น vivo V50 นะครับตัวนี้เนี่ยใช้เป็น Snapdragon 7 Gen 3 นะครับแล้วก็ราคาเนี่ยอยู่ที่ 15,990 บาทนะครับแล้วก็ผมจะเข้ามาแบบต่อเนื่องเลยนะครับขออนุญาตดูกราฟิกนิดนึงนะครับกราฟิกสูงสุดเป็น Ultimate นะครับแต่ว่า frame rate เป็นสูงหรือว่า 30 เฟรมนะครับแน่นอนแล้วว่าถ้าเกิดเราปรับสูงมากเนี่ย frame rate ก็จะอยู่ในงดงามนะครับถ้าเปิด HD frame rate ก็จะได้สูงมากนี้นะ การคุมปืนก็ดีกว่า นี่ครับคมแล้วกลับมาคมแล้ว ไอหมอ นี่ครับยิงทิ้งไหมครับ
Taking over objective Bravo
นี่ผมว่ามาแน่เลย2ตัวสักตัว2ตัว ยิงทิ้งไหมครับ ไอหมอมต้องเข้าหลังอย่างนี้แหละถูกแล้ว โอ้ นี่ครับยิงคมบ้าง ไม่เห็นเป็นไรเลย ไปไหนแล้วไอ้คิมสัน คิมสันหน่อยนี่ซ้ำด้วย กดผิด <laughs> โอ้โหนี่ปาดเปรียวเคี้ยวโปเต้ช็อตนี้ กวาดเรียบ ช็อตนี้กวาดเรียบ กวาดเรียบ
Charlie 2, come to support.
โอ้โห ยิงไปครับมา ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ยิงไปครับ
We have taken objective Charlie 2.
ปืนมันค่อนข้างหนักนะนี่เราบอกก่อน ปืนมันหนักเราก็ต้องมาดักอย่างนี้แหละถูกแล้ว ยิงไปก่อน ยิงไปครับ100 นัดกูอะ เอาดิ รูปนี้ผมโอเค นี่ครับผม อันนี้
We've neutralized objective Charlie 1. Prepare for the enemy counter.
วัด แน่นอนว่าในตอนที่อัดหน้าจอก็เล่นได้ลื่นนะครับในตอนไม่อัดหน้าจอก็เล่นได้ลื่นถ้าเทียบประสิทธิภาพกับตัว 6 Gen 4 แล้วนะครับในการใช้งาน CPU หรือว่า GPU ผมว่ายังไงก็เหลือๆสำหรับตัว Snapdragon 7 Gen 3 นะครับถ้าปรับเป็นสูงสุดเนี่ยมันก็จะได้ประมาณกราฟิกงดงามนะครับคือกลางนั่นเองถ้าเป็นใน PUBG ก็จะเป็นกราฟิก HD นะครับก็ถือว่าเล่นได้ลื่นทั้งการอัดหน้าจอและไม่อัดหน้าจอนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นซีรีส์7ขึ้นไปหรือว่าตัวที่ผมมีอยู่เนี่ยค่อนข้างมั่นใจได้ประมาณหนึ่งว่ามันจะเล่นเกมนี้ได้โอเคเลยหรือถ้าสมมุติคุณเล่นแล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่ลื่นเนี่ยปรับกราฟิกมันเป็นสมดุลหรือว่าตัวมาตรฐานซะแล้ว frame rate คุณมันจะนิ่งขึ้นนะครับไปเราเหลือ2ตัวสุดท้ายแล้วมาครับคุณผู้ชมครับรุ่นรองเกือบสุดท้ายนะครับ รุ่นนี้ก็ใน iQOO 12 นะครับซึ่งยังหาซื้อได้อยู่นะครับราคาก็หมื่นปลายตอนนี้นะครับถ้ามีร้านดีๆซื้อได้นะก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมขอพามาดูกราฟิกก่อนนะครับกราฟิกถ้ามาเป็นสูงสุดนะครับ frame rate ก็จะได้แค่ประมาณสูงมากหรือว่า60 เฟรมนะครับแน่นอนแล้วว่ามันโหดมากนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเรากด120 เฟรมนะครับมันก็จะได้กราฟิกมาตรฐานนะครับผมถ้าเรากลับ90 เฟรมเนี่ยเราจะได้กราฟิกงดงามนะครับแน่นอนแล้วว่าถ้าอยากเล่น120ต้องปรับกราฟิกเป็นมาตรฐานเท่านั้นนะครับผม วกกลับมากาดเอานะครับในการไม่อัดหน้าจอก็ <laughs> ลื่นอยู่แล้วนะครับคือซีรีส์8กับซีรีส์7เนี่ยจะห่างกันคนละโยชน์เลยนะจริงๆความลื่นความอะไรเนี่ย แน่นอนแล้วว่าเราอัดหน้าจอเลยยังได้ครับผม ได้ครับผม เรียบร้อยครับผม สายบูที่มาอยู่ข้างหลังครับผมเอ้ย ไม่มึงก็กูแหละ ไม่มึง เอาแล้ว เรียบร้อยครับแอนดี้มึงเจอระยะไกลกูหน่อย กูโกรธรอบนี้ โอเคแล้วผมโดนบีบเหรอโดนโจมตีเหรอ นี่ครับยิงทิ้งไปก่อนครับ อย่างน้อยได้ทั้งสองตัวแล้ววะ เรากลายเป็นลูกอีติ๋มแล้วครับ ยิงไหมครับ เราเซิร์ช นี่ครับผม นี่ครับผมยิงไปสอง นั่งไม่ทัน กระสุนมึงน้อยนี่กระสุนมึงน้อยนี่ไอ้ กูดักตรงนี้ก็ได้ มา กูคงจะไม่ยอมอ๋อลง กูคงจะไม่ยอมละ เรียบร้อยโดนดิ เรียบร้อยโดนดิ ก็สรุปให้ฟังเลยดีกว่า คือด้วยความเป็น8 Gen 3 ยังไงก็เล่นได้ลื่นอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในการอัดหน้าจอไม่อัดหน้าจอนะครับ กราฟิกที่ได้ความลื่นที่ได้ smooth อยู่แล้วนะครับ ยังไงก็ลื่นนะครับ เดี๋ยวเราไปรอดูตัว 8 Elite ดีกว่าว่าเป็นไงบ้าง สุดท้ายนะครับผู้ชมครับ เป็นตัว Snapdragon 8 Elite นะครับ กราฟิกที่ปรับได้สูงสุดนะครับ คือเอาสูงสุดคือสูงสุดเลยนะครับ แล้วก็ frame rate ก็จะอยู่ที่ประมาณสูงมากเหมือนกันนะครับ ก็ถ้าอยากเล่น 90 เฟรมเนี่ยก็จะได้เป็น Ultimate เลย ก็จะเหนือกว่า 8 Gen 3 ขึ้นมานิดนึงนะครับ หรือว่าถ้าอยากเล่น 120 เฟรมก็จะอยู่ที่ HD นะครับ ในขณะที่ใน 8 Gen 3 เนี่ยอาจจะต้องอยู่ที่คำว่างดงามนั่นเองนะครับผมก็ในแง่ของการปรับตั้งค่าที่สูงกว่าก็ทำได้ดีกว่านะครับขออนุญาตเล่นเลยและอีกอย่างนะครับผมมั่นใจได้เลยว่าอัดหน้าจอได้เลยนะครับผมแต่เดี๋ยวเราเล่นสักแป๊บเดียวก็พอนะครับเพราะว่า 8 Elite ยังไงก็ลื่นอยู่แล้วนะครับ มาครับ ทีมมันรุกหนักอยู่นะ ต้องเล่นดีๆนะครับทีมมันรุกหนักมากโอ้ยรักษาตัวเอง ยิงไหมครับ ช่วยเหลือกูก็เอาแล้วช็อตนี้
The enemy is more than halfway depleted. Seize Charlie sector.
นี่ครับยิงไป2หัวกดเดินลงก็ไม่ได้นะเกมนี้กูเหลือใจเกลื่อนเลยจริงๆ นี่ครับยิงทิ้งครับ มึงก็บุกมา บุกมาซิ นี่ครับผม โอ้โหมึง จริงกูกดเปลี่ยนกระสุนไปแล้วแต่มันไม่เปลี่ยนให้ นี่ช็อกโกมิ้นท์เหรอ หรือจะไม่ใช่ นี่ยิงไปแล้วยิงได้แล้ว มา เอากูโดนใครอีกอ่ะ ยิงครับ เรา กันไว้ อะไรอ่ะ นั่นไง เปลี่ยนกระสุนก็ไม่กดให้ไอ้ส้นตีนเกมพันนี้ จริงปะเนี่ยกูยิงไม่ตายเนี่ย ถ้ามันไม่ขึ้นจากฝั่งนี้มันก็ต้องขึ้นมาจากตรงนี้แหละ โอเคมันยังมีคน โอ้โหมึงก็เข้ามาเยอะเกิน ก็แน่นอนแหละว่าตัว Snap 8 Elite ยังไงก็ลื่นอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือทั้งหมดนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับการเล่นเกมผ่านตัว Snapdragon Series ที่ผมได้หยิบมานะครับสังเกตได้ว่าในแต่ละช่วงนะครับของซีรีส์นั้นๆเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันอยู่ในเรื่องของการปรับตั้งค่าความลื่นแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นในเรื่องของโหมดเกมต่างๆของแต่ละรุ่นแล้วกันนะครับที่จะเอามาช่วยมาเสริมมาเติมอะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าทุกคนน่าจะได้เห็นกันแล้วว่าในแต่ละ segment หรือว่าในแต่ละช่วง Snap Series เนี่ยการปรับตั้งค่าเป็นไงบ้างคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังตัดสินใจอยู่ว่ากำลังจะตัดสินใจซื้อมือถือรุ่นใดรุ่นหนึ่งที่ใช้ CPU 1 ในเหล่านี้อยู่ก็ลองดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างในการเล่นเกม Delta Force นะครับก็ประมาณนี้เลยกันใครชอบคอนเทนต์อย่างนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมแม็กซ์ตาทำคลิปดีๆอย่างนี้ต่อไปนะครับวันนี้หากมีข้อมูลใดผิดพลาดหรือว่าตกลงตรงไหนขออภัยมาณที่นี้ด้วยแต่ไปขอโทษสวัสดีครับ